สวัสดีครับผม อ่าผมต้อสังเวียนทวิยันครับผมคลิปนี้ก็เจอกันอีกแล้วครับผมนะวันนี้วันไหนๆวันที่เรามีความรู้ความรู้สึกที่อ่าอยากเปลี่ยนแปลงหรือไม่เปลี่ยนแปลงแล้วก็นำอ่าอะไรที่มีศักยภาพมาร่วมด้วยช่วยกัน หรือว่ารูปแบบของที่เข้ามาอ่าปรึกษาหารือและก็อ่าแนะแนวความคิดครับผมเนาะปรัชญาที่มีอ่าผลกระทบหรือไม่มีผลกระทบใด ๆ ก็ตามครับผมเนาะดังนั้นแล้วในสิ่งที่เรามีศักยภาพมากน้อยขนาดไหนที่จะเปลี่ยนแปลงครับในวันนี้วันไหนๆก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่เราแต่เราจะมีอะไรหลายๆอย่างที่พัดผ่ามาครับเนาะสิ่งต่างๆที่มีมุมมองก็เป็นอีกมุมมองหนึ่งวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องราวในรูปแบบของด้านประชากรในรูปแบบของประเทศไทยครับเนาะการเปลี่ยนแปลงในรูปแบบของประชากรแต่ก่อนก็มีนโยบายนโยบายโครงการ ในรูปแบบของครอบครัวครัวหนึ่งหรือเขาเรียกว่าครอบครัวหนึ่งครับผมเนาะสถาบันครอบครัวการที่จะมีในรูปแบบของลูกมากจะยากจนมันก็เป็นในรูปแบบของคอนเซปต์เข้ามาในรูปแบบที่ว่าลูกมากจะยากจนแต่รูปแบบสิ่งต่างๆที่มีการเปลี่ยนแปลงครับผมเนาะการเปลี่ยนแปลงของประเทศไทยคืออะไรในรูปแบบที่การเปลี่ยนแปลงในประเทศไทยการปกป้องและก็รูปแบบของการที่จะนำมารูปแบบของอาชีพการงานการศึกษาและก็รูปแบบของความเป็นอยู่ดังนั้นแล้วความเป็นอยู่แต่ก่อนก็หาอยู่หากินหาประทังชีวิตในรูปของชนบทดังนั้นแล้วในรูปของการเจริญเติบโตในรูปของการตัวเมืองที่เขาเรียกว่าตีกรอบในรูปแบบของรัฐธรรมนูญและก็ฉบับการพัฒนาเฉพาะกิจเฉพาะที่ ชนบทก็เป็นอีกรูปหนึ่งที่เขาว่ากระจายอำนาจออกมาในรูปแบบของครอบครัว ก็เป็นอีกรูปหนึ่งเขาเรียกว่าคุมกำเนิดครับผมเนาะคุมกำเนิดขึ้นมาในรูปแบบของ ครัวเรือนละสองคนครับผมเนาะลูกมากจะยากจนแต่รูปแบบของสิ่งต่างๆที่การพัฒนาในรูปของปัจจุบันการที่ต้องการบุคลากรและก็การแรงงานบุคลากรแรงงานที่จะมีศักยภาพในรูปของการเปลี่ยนแปลงในรูปของในประเทศและต่างประเทศดังนั้นแล้วการพัฒนาในรูปแบบแต่ก่อนยังไม่มีศักยภาพในรูปของแรงงานที่ไปค้าแรงงานในรูปของต่างจังหวัดและก็รูปแบบของต่างประเทศดังนั้นแล้วดังนั้นแล้วในรูปแบบที่เราจะเปลี่ยนแปลงจริงๆจังการเปลี่ยนแปลงที่มีศักยภาพที่จะโดดเด่นจริงๆจังที่มีองค์ประกอบที่มันไม่ครบองค์ประกอบดังนั้นแล้วในรูปแบบที่เราจะมีศักยภาพการเปลี่ยนแปลงที่เราจะมีมุมมองหลายๆอย่างหลายๆด้านที่ส่งผลกระทบมาทุกภาคส่วนก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งครับผมเนาะการที่จะเปลี่ยนแปลงนั่นคือรูปแบบของการค้าการขาย การค้าการขายคืออะไรการค้าการขายคือรูปแบบของการค้าในรูปของชนบทและก็ในรูปของหัวตัวเมืองต่างๆเราจะแยกในรูปแบบของ บุคลากรในรูปแบบของกลุ่มที่เป็นลูกค้ากลุ่มที่เป็นลูกค้าออกมามีศักยภาพมากน้อยขนาดไหนที่มีกำลังจับจ่ายใช้สอยมีในรูปแบบไหนบ้างการที่เจริญเติบโตขึ้นมาครับผมดังนั้นแล้วในรูปของประชากรก็เป็นอีกรูปหนึ่งที่เจริญเติบโตขึ้นมาสร้างความเขาเรียกว่ามั่งคั่ง มั่งคั่งให้กับรูปแบบของคนที่มีศักยภาพในรูปของเป็นพื้นฐานในรูปของการค้าอาชีพการค้าและการคมนาคมต่างๆในทุกภาคส่วนนั่นคือการค้าเป็นหัวใจหลักครับผมเนาะประเทศไทยคือรูปแบบของเมืองเกษตรแต่ว่ารูปแบบของการค้ามันไม่มีศักยภาพดังนั้นแล้วประเทศจีนหรือประเทศต่างอื่นๆต่างๆก็เข้ามาทำกลยุทธ์ในรูปแบบของการค้าการเปลี่ยนแปลงกลไกนั้นคือรูปแบบของกลยุทธ์ในรูปแบบของใจเขาเรียกว่าแจนแจน แกนในรูปแบบของอาชีพต่างๆนั่นคือหลักการในรูปของการค้าครับผมเนาะทุกสิ่งทุกอย่างคืออาชีพอาชีพที่ส่งผลกระทบที่มีความเปลี่ยนแปลงมากที่สุดคือรูปแบบของการค้าอาชีพค้าขายครับผมการที่เจริญเติบโตเศรษฐกิจก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งดังนั้นแล้วในเรื่องของการค้าการขายก็เป็นศักยภาพที่มีมากมายมหาศาล ที่จะส่งผลกระทบในรูปแบบทุกๆด้านทุกภาคส่วนครับผมเนาะการค้านี้นี้ก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งการจะดึงในรูปแบบของรูปแบบของสินเชื่อและก็รูปแบบของอาชีพสินเชื่อที่จะเดินเติบโตรูปแบบของธนาคารครับผมอาชีพก็เป็นอีกรูปหนึ่งการสร้างธนาคารก็เป็นอีกรูปหนึ่งถ้าอาชีพต่างๆไม่มีศักยภาพการที่จะปกปิดการที่จะ เจริญเติบโตขึ้นมาการที่จะ มีศักยภาพที่จะเปลี่ยนแปลงหรือว่ากู้เงินทำสินเชื่ออะไรต่างๆมันก็ลดน้อยลงดังนั้นแล้วสินเชื่อก็ตกหล่นตกหายไปอาชีพนั้นก็เจริญเติบโตขึ้นมาถ้าเราไม่มีการค้าการค้าคือทุกสิ่งทุกอย่างหัวใจปัดหลักในรูปของการค้านั่นคือรูปแบบของการค้าครับเนาะคือความซื่อสัตย์ซื่อตรงสุจริตดังนั้นแล้วในรูปแบบที่จะมีกฎหมายเข้ามาก็หลายอย่างครับเนาะการที่จะแทรกซึมเข้ามากฎหมายหลายอย่างที่จะครอบคลุมในรูปของราคาสินค้าและก็ทุกสิ่งทุกอย่างเข้ามาตรวจสอบในรูปของร้านค้าและก็รูปแบบของการขนส่งการคมนาคมเป็นพ่อค้าคนกลางหรือพ่อค้าอ่ารายใหญ่หลักๆค้าปลีกค้าส่งครับผมเนาะดังนั้นแล้วในรูปของสต็อกสต็อก store ก็เป็นอีกรูปหนึ่งที่ มีผลตอบโจทย์ตอบรับสำหรับสิ่งต่างๆครับเนาะปัจจัยที่มีส่งผลกระทบในรูปแบบของการเมืองการปกครองนี่ก็เป็นในรูปแบบของการค้าที่จะนำเข้ามาในรูปแบบของอีกรูปแบบหนึ่งที่สำคัญสำหรับที่จะเป็นในรูปของรายได้สำหรับภาษีที่จะส่งผลกระทบตอบโจทย์ตอบรับสำหรับ ปัจจัยหลักเลยในรูปแบบของ การบริหารครับผมเนาะการบริหารถ้าไม่มีการค้าเลยหลักจริงๆจังๆคือรูปแบบของการค้าที่จะส่งผลกระทบดังนั้นแล้วปัจจัยหัวใจหลักๆคือรูปแบบของการเอาในรูปของผู้ประกอบการ ที่จะใช้ในรูปของการค้าในรูปแบบของการที่จะบริหารครับผมเนาะสิ่งต่างๆที่มีศักยภาพในรูปแบบของด้านใดก็ตามมองเห็นศักยภาพในรูปแบบของด้านหน้าด้านหลังด้านข้างด้านขวาครับก็เป็นอีกรูปแบบของกลยุทธ์ที่จะพัฒนาไปในรูปแบบของสิ่งที่มันไม่ตีกรอบออกมาถ้าเราตีกรอบจริงๆจังๆหรือว่าตีกรอบมากเกินไปสิ่งต่างๆที่การที่ จะส่งผลกระทบต่อระบบนิเวศระบบชีวะ ต่างๆที่มันเป็น ผลกระทบในรูปแบบของด้านองค์ประกอบมันก็เป็น องค์ประกอบที่มันไม่มีศักยภาพที่ สอดคล้องรองรับกันดังนั้นแล้วในรูปแบบของประเทศที่จะส่งผลกระทบในรูปแบบที่มีศักยภาพการเมืองการปกครองก็เป็นอีกรูปหนึ่งการที่มีผลกระทบใดๆก็ตามที่จะมองเห็นศักยภาพและด้านเปลี่ยนแปลงในรูปแบบของการเมืองการปกครองการที่โจทย์ในรูปแบบของการเงินการคลังการเชิงพาณิชย์ก็สำคัญที่สุดครับผมเนาะการจะเปลี่ยนแปลงในรูปแบบของระบบข้อมูลส่วน ต่างๆ ก็สำคัญมากเป็นหัวใจหลักปัจจัยในรูปของการปกครองเลยทีเดียวครับผมเนาะถ้าไม่มีสิ่งนี้สิ่งใดๆก็ตามในรูปของการเงินการการพาณิชย์สิ่งนั้นแล้วก็มันก็มันเป็นอีกรูปหนึ่งสำหรับอำนาจก็ไม่มีศักยภาพเท่าไหร่ครับผมเนาะก็มีนี่เล็กน้อยครับผมเนาะก็เป็นอีกรูปหนึ่งการเงินการคลังก็สำคัญครับที่หนึ่งเลยครับผมเนาะก็เป็นอีกรูปหนึ่งผลประโยชน์ในรูปของ รัฐธรรมนูญครับผมเนาะก็ฝากไว้ด้วยครับผมคลิปนี้คลิปหน้าก็มาคุยพูดคุยต่อเนื้อหาสาระในรูปของปัจจัยหลักในหัวใจหลักในรูปของกลไกที่จะส่งผลกระทบในรูปแบบของการที่จะดำเนินชีวิตและก็ปกครองครับเนาะนั่นคือเงิน และก็เงินในรูปแบบใดบ้างอสังหาริมทรัพย์หรือว่ารูปแบบใดบ้างทรัพย์สินจะเปลี่ยนแปลงไปยังไงบ้างและก็อาชีพการงานครับผมเนาะคลิปนี้ต่อสังเวียนในจันทร์ก็ลาไปก่อนครับเนาะคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับผม